มาให้ดูนะครับ ชาร์จที่ประมาณ เจ็ดแอมป์นะครับ สลับความถี่ไปที่ประมาณเก้าแอมป์นะครับ ก็ มีฟันนะครับ มีฟันขึ้นนะครับ เห็นไหม ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ ท่านเห็นไหมจะมีฟัน แบตอย่างนี้ช็อตนะครับใช้ไม่ได้นะครับ ไม่ต้องทำต่อนะครับเปลืองไฟนะครับ ก็ถ่ายมาให้ดูนะครับว่าแบตช็อตเป็นยังไง ส่องดูว่าแผ่นธาตุยังพอไปได้นะครับแต่พอ เอามา เข้าเครื่องฟื้นฟูแล้ว ช็อตนะครับ ใช้กระแสที่ประมาณเก้าแอมป์เองสลับความถี่ ขึ้นไปนะครับ นะฮะ สงสัยแล้วว่าตอนยกลงจากรถ ลูกค้าเนี่ยมันร้อนนะครับ แต่ฝานี่ยังขาวอยู่เลยนะครับเห็นไหม แต่ว่าแบตอย่างนี้ช็อตนะครับ มีฟันขึ้นทุกช่องเลยนะครับ ก็ ถ้าสมาชิกใหม่เพื่อนๆสมาชิก เจออย่างนี้ก็ไม่ต้องทำต่อนะครับ ขายซากไปเลยนะครับ โอเคครับ